หลายๆคนก็อาจจะไป ช่วยพ่อแม่ และช่วงที่จะไปเล่าเรียนต่อเนี่ย ก็มีความเติบโตและมีความก้าวหน้า มีสัญญาใจกันนิดหนึ่งว่าหลังจากจบไปที่นี่แล้ว จะต้องทำเป็นคนดี และก็มีชื่อเสียงให้กับโรงเรียนโชคชัยสามัคคี
สวัสดีลูกๆนะครับ นักเรียนชั้นม หก ทุกคน นะครับ เข้าสู่สังคมที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง สมบูรณ์แบบอย่างไรนะครับ คนที่ไปเรียนมหาลัย เรียนมหาลัยนะครับ ไม่เข้าเรียนอาจารย์ไม่ว่า แต่ไม่จบการศึกษา เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบนะครับ ความรับผิดชอบต่อจากนี้ไป ลูกๆทุกคนมีให้กับคุณครูนะครับ จงเป็นอานิสงส์ให้ทุกคนนะครับสำเร็จในชีวิต
มองประตูคงไร้เจ้าเดินเข้ามา เคยได้ยินเจ้าส่งเสียงสำเนียงวุ่น ครูขอให้พวกเราทุกคนจงประสบความสำเร็จในชีวิต มีสุข สิ่งสิ่งที่หวังกำลังใจการเรียนก็สมหวังแล้วนะครับ จากนั้น พวกเราค่อยๆลืมตา ก้มดูที่มือของเราครับแบมือออกก้มดูที่มือของเรา มันมีอะไรครับ มีอะไรไหม ความว่างเปล่า
นะคะนางสาวธนิฐาไตยงนะคะประธานนักเรียนนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็คือเสียงที่รุ่นพี่มีความสุขไม่มีความทุกข์ค่ะ หนูนะคะขอยินดีนะคะที่รุ่นพี่ทุกคนจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาลัย
ผมนายพิชยะกำประโก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่รับหน้าที่เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในการกล่าวอำลาสถาบันในวันนี้ ชส จะเป็นโรงเพาะต้นกล้าที่คอยให้น้ำปุ๋ยแสงอาทิตย์เพื่อเกิดการเจริญเติบโต เปรียบเสมือนคุณครูของพวกเราทุกท่านที่คอยอบรมสั่งสอนมาอย่างสม่ำเสมอเรียน พวกเรารู้สึกได้ว่า โรงเรียนแห่งนี้มีความรักจากคนในโรงเรียนโชคชัยสามัคคี มีมิตรภาพที่ดี ความทรงจำดีๆในสถานที่แห่งนี้ พวกเราอยากจะขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครู ที่คอยให้ความรู้ความรักคอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด